ก็ มื้อนี้มันก็ลงแล้วจ้ะ เบิ่งน้ำหน้าก่อนเนาะ เขาที่สามไว้เมื่อนั้นก็ตาย แต่ว่าซุ่มที่ย่างมันก็ย่างอยู่จ้ะ ห้อยหลงอยู่เลย เลือกแบบงามงาม งามงาม โอ้ลมก็แห้งแท้ สระของเฮาจ้ะ อาจจะหกแน่เด้อจ้ะสระ ยังบ่ได้มาตัดหญ้าอยู่ ย้อนแสงบ่เนาะทางนี้ กันปลาไว้ก่อนจ้ะย่านปลามันออก เพื่อน้ำมาอีกเนาะ เมื่อกี้นี่โอ้ยหล่นคักหล่นแน่จ้ะ มาสามเขาไว้จ้ะซุ้มที่มันตายเนาะจ้ะ หญ้าก็หลายหลาย เอาก็มีเสียงธรณี อ๋ออ๋ออ๋อไอ้พุทธเอพ่อตายอีหยังบ่เราตายน่ะไอ้ คือตะหนักอีหยังสักอย่างนี่แหละ ให้มันหวานแล้วตาย มาสามไว้จ้ะมึง น้ำลงมาเขาเขาก็ไป ตามน้ำจ้ะ ทั้งหญ้าทั้งเขาก็หลายหลาย จักอันได้หญ้าอันได้เขาจ้ะ ย้อนแสงมาเนาะทางนี้จ้ะ เพราะนั้นมันท่วมขึ้น จนลิบปลายเขาเลยจ้ะมึงดู น้ำมาแห้งเมื่อกี้นี่ ก็บ่เคยไลฟ์สดปานใดก็ลอง เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดแบบใด มันสิย่างบ่เขาซุมนี่
มาอีกก็บ่ยังดอก
ตามไป มาอีกบ่ย่างเลยเนาะเขา โอ้ไปทางนี้สิบ่ย้อนแสงบ่เนาะอ้าย
นี่ก็มีเขาที่มันหงอนี่เขาเบิ่งหงอกัน
ทั้งหญ้าทั้งเขาร่วมกันนั่นแหละ <laughs> จ้ะ ห้องน้ำมาวันหนึ่งถ่วมเบิดจ้ะ หอดก็บ่เห็นหอดปลายเขา อืม ยังนี่เด้อเทื่อนี้ เฮ็ดสองเทื่อสามเทื่อแต่ละปี จ้ะ ยังไง
นั่นไหลแล้ว
ปล่อยมันไหลลงไปเลยก็ได้เพราะว่าไฮนี้มันไหลอยู่เด้
ล้มอยู่ตรงนี้ได้
หืม
ล้มล้มอยู่ฟังเลย
อืมสามใบสิยังบ่น้อจ้ะ ของเขาที่เขาสามใบด้วยนี่ ตายก็เป็นเรื่องบักใหญ่พุ่นน่ะ ผู้ใดมารับชมแล้วก็ บอกให้เด้อจ้ะบ่รู้เด้อนี่ว่าไผแน่ ถึงไล่ เทื่อสองเทื่อก็ยังบ่รู้จ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนี่ย นี่ขอแนะนำก็บอกกันแหน่เด้อจ้ะ อืมลมพัดเย็นดี ก็ยังส่งฝนจะตกอีกแล้วจ้ะนี่มึงด้วยนี่ครึมๆอยู่นี่ ฟ้ามืดอยู่นี่ เป็นเบื้องเป็นเบื้องอยู่เขาตายจ้ะ น้ำมาไว้เสียเหลือเกินมื้อนึง อืมเปี้ยงออกแล้วไอ้
อืมไปบ้าน อืมไป เจ้า
ก็ขั้นข้างบนมันบกมัน นั่นบ่ล่ะ
นั่นดิ
ฮะเขาจะเปล่งโดนปานใดมันจะบ่แห้งพูดบ่
อืมบ่เห็น
บ่ เพราะว่า หรือมื้ออื่นเขาจะเอามาเปล่ง
อืม อยู่วะไม่สำนันเหรอเนี่ย
อืม
ก็บอกแค่สำนันเหรอนะครับบ่บ่กวนดิ
บ่ อืม เอาตามนั้นก็ได้สิ อืมจ้ะ
นี่แห้งเราไปยังดอก
อันนี้ข้าวเจ้าเด้อจ้ะที่ว่าเขามาใส่หม้องอยู่ข้างบนนี่ล่ะใส่หม้องมันนั่นน่ะต้องไหลใส่หม้องมึง นี่ก็จะเป็นตาข้าวเจ้า นี่ข้าวเหนียวจ้ะ
ไม่ได้กินอยู่ดอกเดี๋ยวเฮ็ดน้ำปังตึม
ให้นี่เด้ตานี่เด้อสนะ
น้ำไหลไปละ
ฮะข้างบนวะ ผู้ใดเข้ามาทักทายในเด้อจ้ะบ่รู้เด้อว่าไผแน่ทักทายให้แน่
มันหล่นกันนายจังเลย
อันหน้ามันต่ำมันเลยหล่น นั่นนี่วะข้างบนนี่วะ
ไปเลยบ่
ปล่อยเลยก็ได้เอาไว้นี่ล่ะ
เดี๋ยวจบไปตรงนี้
จ้ะ เฮ็ดนาแต่ละปี เฮ็ดปีละสองเทื่อสามเทื่อ วางมันมาวันนั้นบ่เห็นฮอดปลายเขาเด้อจ้ะ ท่วมคักท่วมแน่อีหลีวันหนึ่งมามือเดียวจ้ะล้นเลย ล้นจนท่วม ท่วมมิดมิดปลายเขาเลยจ้ะบ่เห็นฮอดปลายเขาเลยวันหนึ่ง มื้อหาเก็บเห็ดใส่ดอพี่น้องจ้ะ พอสิมีเห็ดลง ช่วงนี้เห็ดกำลังเริ่มออกจ้ะแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะออกป่าแดๆเนาะจ้ะ นี่ข้าวเจ้าจ้ะสองตานี้มันจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้า นี่ยังหล่มอยู่จ้ะยังบ่ทันได้ฟื้น ฟื้นเลย แล้วรอน้ำลงพุ่นละก็ยัง เอาปุ๋ยมาวานเนาะจะให้เพิ่นนั่นตั้งต้นตั้งลำจังหน่อยกัน โอ้ปากคือบอนดีแค่นี้ มันตาเบ็ดไม่ซิดเล็มดีแค่นี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกในเด้อจ้ามีไผแหน่ทักทายกันแหน่ มันก็บ่รู้ว่ามีไผมาแหน่บ่ ฟ้าก็มืดมาแล้วจ้ะ แต่เดี๋ยวก็สิขอลงไล่เท่านี้เด้อจ้ะ ไล่เท่าละเล็กเท่าละน้อยนี่แหละ ไปละเด้อจ้ะสวัสดีจ้า